เด็กติดโควิดแล้วเรายื่นรายละเอียดทั้งหมดให้ห้างแต่ห้างไม่เชื่อห้างคิดว่าเราปิดร้านเพราะเราขายไม่ดีหนูปิดไปหกวันโดน ห้าหมื่น กว่าบาท เราไม่มีรายได้คุณต้องตัดรายจ่ายให้เรา จริงๆแล้วเราเปิด EVAIME มาทั้งหมด สิบสี่ ที่แล้วค่ะแต่ตอนนี้เหลือ เก้า ที่คือ EVAIME มาจากชื่อวากับชื่อพี่สาววาก็คืออีวาไอเมะคือไอเมเรามาร่วมกันทำอะค่ะชาบูสไตล์ไต้หวันนะคะก็คือแตกต่างจากญี่ปุ่นตรงที่ว่ารสชาติจะจัดเราจะมีน้ำจิ้มซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของเรานะคะพอเราทำชาบูสไตล์ไต้หวันแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มเข้าห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยค่ะ ว่ากักตัวพนักงานยกร้านนะคะว่าเลยต้องปิดร้านบางสาขาต้องปิดร้านเลยเป็นเพราะว่าต้องกักตัวพนักงานทั้งหมดเพราะเด็กติดโควิดแล้วเรายื่นรายละเอียดทั้งหมดให้ห้างแต่ห้างไม่เชื่อห้างคิดว่าเราปิดร้านเพราะเราขายไม่ดีแต่มันไม่ใช่หนูปิดไปหกวันโดน ห้าหมื่น กว่าบาทเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ยอมจ่ายเขาจะทำตามกฎของเขาเช่นตัดน้ำตัดไฟสังคมข้างนอกเดือดร้อนกันขนาดนี้ความเห็นใจจริยธรรมในการดำเนินธุรกิจอะค่ะมันต้องมีเราคงไม่มานั่งปิดร้านให้ห้างเดือดร้อนเพราะเราทำการตลาดโดยรวม เราต้องการสาขาที่ไว้ส่งอาหารเพราะฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็นเลยค่ะที่เราจะปิดร้าน บางห้างนะคะโควิดด้วยสถานการณ์ทางการเมืองด้วยยังไม่ลดสักบาท ว่ามีพนักงานที่ติดโควิดนะคะแต่ว่าเขาอะติดจากชุมชนของเขาเพราะว่าเขาอยู่ในชุมชนที่เป็นสุ่มเสี่ยงแล้วก็โรงพยาบาลสนามเนี่ยข้าวแจกไม่พอกับจำนวนผู้ป่วย EVAIME เลยทำโครงการข้าวกล่องขึ้นมากล่องละห้าสิบบาทให้ลูกค้าเนี่ยค่ะหรือว่าผู้ที่สนใจสั่งข้าวกล่องทาง EVAIME ณวันนี้เราส่งข้าวกล่องไปที่โรงพยาบาลสนามนะคะวันละห้าร้อยกล่องค่ะที่โรงพยาบาลสนามสมุทรปราการค่ะ รัฐบาลต้องตัดการจ่ายหนี้ตัดการจ่ายดอกเบี้ยกฎหมายอันไหนที่มันไม่เป็นธรรมแล้วมันอ่อนแอทำให้สังคมไทยทั้งหมดเดือดร้อนเช่นกฎหมายการเช่าแต่ไม่มีคนมาดูแลถ้าช่วยตรงนี้ได้ในการแก้กฎหมายหรือออกมาตรการออกมามันจะช่วยผู้ประกอบการทั้งประเทศไทยนะคะและทุกอาชีพด้วยไม่ใช่แค่อาชีพร้านอาหาร